สวัสดีครับ พบกับ MeoStar World นะครับ
เออใช่ ใช่
วันนี้รายการแรกนะครับ
ชอบไง
วันนี้เราจะพาไปทำบุญที่ร้านนะ
ต้องเปลี่ยนแล้วแหละเพราะว่าโตโตกันแล้วต้องถ่ายใหม่ละ
งานโต๊ะจีน แล้วก็ วันนี้ตอนเย็นก็จะพาไป
ค่ะเดี๋ยวซื้อทอฟฟี่เค้กไปฝาก
ล่องเรือ นะครับ ครับ EP 1ของเรา
ก็เรียกว่าถ่ายรูปที่แท้เล่นเกมนี่เอง
<laughs> ก็ อันนี้เป็นข้าวเที่ยงนะครับ มื้อแรกเลย อันนี้บรรยากาศรถนะครับ ปิดถนน 25 พฤษภาคม 68 ถนนบางแสน สาย 2 แยกข้าวหลาม ถึงไฟแดงแสน เส้นทางน่าจะประมาณนี้นะครับ <laughs> ตอนนี้กำลังออกจากแสงสุขชลบุรี ไปแสงสุขนะครับ
วางระบบ
<laughs> เยอะๆเลย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้จะมาล่องเรือเป็นวันแรกในชีวิต
เอลกูล้อเนี้ยวหลวงนี่วัดกรุงเทพที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้ถ่ายจริงๆนะ ไม่ใช่วันนี้มันเพิ่งนานมาแล้วนะ
ขยับไปอีก
เป็นไงบ้างครับ สนุกมากไหมครับ วันนี้ผมไปล่องเรือที่กรุงเทพครั้งแรกนะครับ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเจอคลิปใหม่วันหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย Goodbye.